ครับนี่ผมนิกนะ คือ อาทิตย์นี้มีเวลาว่างนิดหน่อยก็เลยอยากจะมาทำคลิป ที่จะคุยกับพวกสลิ่มนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามีผมมีความรู้สึกเหมือนกับว่า พวกสลิ่มเนี่ยแหละเป็นพวกที่ต้องรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ปั่นป่วนในระยะหนึ่งปีที่ผ่านมาของบ้านเมือง นะครับ ที่เฮียมันเดินอยู่ทุกวันเนี่ย เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเนี่ยไม่ใช่ใครหรอกไอ้พวกนี้ทั้งนั้นไอ้พวกนกหวีดทั้งนั้นแหละนะครับลูกกระโปงกำนันทั้งหลายนี่แหละ ที่บอกว่ารักชาติอยากจะกู้ชาตินี่แหละ แต่ค่าของความเป็นพลเมือง ให้ไว้กับแค่ราคาของนกหวีดเท่านั้นเอง นะครับ อยากจะเป็นพลเมืองดีเหรอไม่ต้องออกไป โหวตไม่ต้องออกไปลงคะแนนเสียงไม่ต้องออกไปทำเหี้ยอะไรสักอย่างนะอยากเป่านกหวีด ใส่เสื้อทีเชิ้ต นั่นหรือพลเมือง นั่นงี้ใช่ไหมที่เป็นพลเมืองเอาธงไตรรงค์มาโบกนั่นหรือทำให้พวกมึงเป็นพลเมืองดีขึ้นมา นี่เหรอ พวกมึงเป็นอะไรเลยไหมบอกให้ เหมือนกับนกค้างคาวอ่ะเป็นนกมีหูหนูมีปีกอ่ะโอเค ก็คือพวกที่มาจาก working class นะที่ผันตัวเองขึ้นมาได้เป็น middle class ชนชั้นกลาง เสร็จแล้วก็ลืมกำพืชของตัวเองกลายเป็นกิ้งก่าขึ้นวอ นะ พยายามที่กดหัวคนข้างล่างไม่ให้เขาขึ้นมาด้วยเหมือนกัน นะ ลืมไปแล้วแต่ก่อนเนี่ย นั่งแดกก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่ริมฟุตปาด เดี๋ยวนี้มีเงินมีทองหน่อยติดกระเป๋าหน่อยก็เข้ามาแดกใน เอ็ม เค ห้องแอร์ ฮะแต่ก่อน ไปไหนมาไหนไปเที่ยวไหนมาไหนก็นั่งรถทัวร์เดี๋ยวนี้นั่ง low cost airline ก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยโอ้โหกลายเป็นชนชั้นสูงชนชั้นนำของสังคม เหมือนกับอีติ่งมันว่านะ ไม่รู้ใครให้มันเป็นชนชั้นนำของสังคม ลืมกำพืชของตัวเองมาจากไหน สมองเสมอเนี่ยไม่มีแล้ว นะครับ เห็นแม่งก็โหนอะไรก็โหนตามเขาไม่เคยมีจุดยืนของตัวเอง ตั้งแต่เกิดมาจากทั้งพ่อทั้งแม่มึงเคยพวกมึงเคยเห็นไหมว่าประเทศเนี่ย มีเวลาไปออกคะแนนเสียงกันนะมีใครมีสิทธิ์มีมากกว่ากันมันมีไหมมีไหมหรือหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงมาตลอด แล้วทำไมอยู่ๆทุกวันนี้มันถึงจะเรียกร้องอะไรกันนักกันหนาที่ให้คนรวยมีสิทธิ์มากกว่าคนจนให้เสียงคนรวยมีค่าสองเท่าของคนจนหรือพยายามที่จะเลือกตั้ง เปลี่ยนเลือกตั้งให้มันเป็นลากตั้ง เอาคนที่คนกลุ่มน้อย เท่านั้นที่จะเข้ามาเป็นรัฐบาล พวกมึงไปเอา สิ่งนี้เข้ามาในสมองเนี่ยมาจากไหนกูไม่เข้าใจ นะแล้วทุกวันนี้มันมันได้อะไรขึ้นมาบ้างนอกจาก lay off ฮะเศรษฐกิจอาทิตย์นี้ที่ผ่านมาเนี่ยอะ ที โอ ที กำลังจะ lay off คนงานเนี่ย สามพันห้าร้อย กว่าคนนะการบินไทย lay off ห้าพัน กว่าคน นะ จี เอ็ม Nissan Samsung แล้วก็บริษัทอีกเยอะแยะนะครับที่กำลังย้ายฐานผลิต ออกจากประเทศไปอยู่ที่อื่นไปอยู่ที่ไหนรู้ไหมเขมรเวียดนามประเทศห่วยแตกมากกว่าเมืองไทยอีก แล้วเขาไปทำไมเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะพวกมึงทั้งนั้นแหละ พวกมึงทั้งนั้นแหละความโง่ของพวกมึงเนี่ยเขาถึงไม่อยากจะอยู่ แล้วทุกวันนี้แดกอะไรอ่ะแดกขี้ ใช่ไหม ทุกวันนี้ยังแดกแดกขี้อิ่มไหมล่ะ ฮะไอความรู้ ทั้งหลายที่อยู่ในหัวสมองของมึงอ่ะ ฮะไปเรียนมาจากสูงสูงวิทยาลัยต้นตาลวิทยาวิทยาคมเนี่ย ช่วยอะไรมึงบ้าได้บ้าง ฮะ แล้วยังมีหน้ามาสอนให้ชาวบ้านอย่างโอ้ยอยากจะปฏิรูปการเมืองทักษิณมันโกงอย่างงู้นอย่างนี้ ตะกะหัวควยตะกะควยควย ประเทศไหนบ้างไม่มีนักการเมืองไม่โกงทักษิณเป็นนักการเมืองคนแรกเหรอที่โกง ก่อนทักษิณมาเล่นการเมืองไม่มีใครโกงเลยใช่ไหม แล้วมึงเอาสมองที่ไหนมาที่จะเป็น ฟังไอ้เมือกมันพูดในไอ้บลูส์บลูส์ควายทีวีอะไรเนี่ย ฮะฟังแม่งได้ทุกวัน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 หัวสมองแม่งกลายเป็นขี้หมดแล้ว แล้วประเทศชาติอยู่ตรงไหนตรงไหนแล้วตอนนี้ ฮะมันดีขึ้นไหม แล้วตรงนี้ไอ้พวกไอ้พวกเหี้ยๆทั้งหลายที่ออกมาทำลายชาติบ้านเมืองเนี่ยนี่มันอยู่ที่ไหนมันซุกอยู่ที่วัดสวนโมกกันหมด แล้วจะทำอะไรอ่ะ ฮะทำอะไร ไม่มีหน้ามาบอกให้ชาวบ้านว่าโอ้อยากจะปฏิรูปการเมืองให้มันดีขึ้น นะอยากจะปฏิรูปประชาธิปไตย คนอื่นไม่เข้าใจประชาธิปไตยกูเท่านั้นที่เข้าใจประชาธิปไตย พยายามยัง inbox มาสอนกูเรื่องประชาธิปไตยคุยเอ้ย กูห้าสิบกว่าแล้วกูโหวตมาตั้งแต่ก่อนพวกมึงเป็นคราบอยู่บนผ้าปูที่นอนพ่อแม่มึงอีก ไอ้สัตว์ เอาอะไรมาสอนกู ฮะ กูอยู่ที่ไหนแล้วมึงอยู่ที่ไหนกูอยู่ในอเมริกากูโหวตมาตั้งแต่สมัยจอร์จบุช คนแรก หลังเรแกนกี่ปีมาแล้ว ในอเมริกาเนี่ยเขาโหวตกันนะบุชกับกอร์เวลาตอนที่เขาโหวตกันที่ฟลอริดาเนี่ยนะ แพ้ชนะกันแค่หกร้อยกว่าโหวตเท่านั้นเองหกร้อย จากประชาชนสามร้อยแปดสิบล้านแม่งชนะกันแค่หกร้อยโหวตเขายังไม่เห็นแม่งออกมาเดินถนนกันแบบมึงพวกมึงเลย ฮะ เมืองไทยแพ้ชนะกันสิบห้าล้านโหวตแม่งออกมา เห่ากันทั่วบ้านทั่วเมือง พวกมึงบ้าหรือเปล่าวะสติแตกหรือเปล่าวะฮะ ความคิดส้นตีนมาอย่างไหนวะ มาสอนชาวชาวโลกว่าประชาธิปไตยเป็นอะไรและไอ้พวกกกตเหี้ยทั้งหลายเนี่ยไม่รู้แม่งมีไว้ไว้ทำอะไรไม่ไม่ไล่ออกไปให้หมด งานการไม่ทำ ประชามติเนี่ยกูเคยได้ยินนะมีคน เคยได้เห็นคลิปคนหนึ่งบอกว่าโอ้ยพวกนกหวีดบอกว่าโอ้ย ฉันไม่อยากเอาแบบที่พวกควายแดงมันชอบ ถ้าจะให้เป็นไปตามพวกควายแดงก็มันก็ละเมิดสิทธิประชาสิทธิเสรีภาพของฉันเหมือนกัน ประเทศไหนบ้างวะมีประชาธิมติประชานิยมหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มีไหม มีป่ะ บ้านพ่อมึงเนี่ยประชาธิปไตยสิบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีหรอกประชามติบ้าบอคอแตกอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครหรอกที่จะเห็นด้วยด้วยกันทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์ในสังคมขนาดบ้านกูนี่เมียกับกูกับกูยังทะเลาะกันอยู่เลย ฮะ พ่อแม่พวกมึงยังทะเลาะกันเลย อยู่บ้านเดียวกันแท้ๆ แล้วคนหกสิบห้าล้านคนจะเห็นด้วยกันทั้งหมดเป็นไปได้ยังไง เอาหัวคุยอะไรคิด ประชามติมันได้แปลว่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นแฟนตาซีแล้วพวกมึงอ่ะ เมื่อคนบ้าออกจากศรีธัญญาแล้ว ฮะ ไม่มีหรอกร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแต่ส่วนข้างส่วนข้างมาก majority เข้าใจไหม ถ้าไม่อยู่กันแบบประชามติถ้าไม่อยู่กันด้วยเสียงข้างมากจะอยู่กันด้วยอะไร จะให้คนทำอะไร ลุกขึ้นมาจับปืนเหรอออกมาที่ถนนเหรอแล้วก็ยิงกันเหรออย่างนั้นจะเอาไหมอย่างนั้นอ่ะ ฮะหกสิบห้าหกสิบกว่าล้านคนกับพวกมึงร้อยสิบกว่าล้านคนเนี่ยเอาไหม ฮะ คุยมีความคิดบ้าๆบอๆสัตว์ ต้องมาซ้ำดัดจริตสอนคนนู้นคนนี้เรื่องประชาธิปไตยไอ้พวกเฮียสลิ่มในอเมริกานี่ก็เหมือนกัน เราอยากจะคุยกับพวกมึงด้วยโอเค ไม่รู้ว่าพวกมึงได้ เอ่อ ได้สัญชาติอเมริกันมาได้ยังไงหรือว่าสัญชาติ ยู เค สัญชาติเดนมาร์กที่ไหนก็ตามที่มึงพวกมึงอยู่นะ เพราะว่า พวกมึงเนี่ยนะที่บอกให้นะ ไอ้สัส ตะเกียกตะกายนะเสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนจ้างทนายความที่จะได้กรีนคาร์ดที่จะเรียกทำเรื่องขอกรีนคาร์ดเสียเวลาเป็นไม่รู้กี่ปีเพื่อจะตะเกียกตะกายออกมาจากกะลาผมมาออกมาจากกะลาแล้วทำอะไรเอามาเดินขบวนไอ้สัตว์เอ้ย กลับไปเลียกระโปก ทะเหี้ย เหมือนเดิม ออกมาจากกะลาแล้วแทนที่จะช่วยให้ประเทศชาติบ้านเมือง พี่น้อง ลูกหลานที่อยู่ในเมืองไทย ก็ได้ในสิ่งที่พวกมึงได้มึงกลับไม่ทำดันดันไปทำตรงกันข้ามไอ้สัตว์เอ้ย มึงรู้ไหมตอนที่มึง swear in ที่จะเป็นสัญชาติอเมริกันเนี่ยเขาบอกว่าไง ถ้าประเทศนี้ ถ้าประเทศนี้ถูกโจมตี พวกมึงจะต้องจับอาวุธ นะขึ้นมาที่จะ defend United States of America พร้อมหรือเปล่า ฮะกูว่ามึงไม่พร้อมหรอก นะถ้าเขาจะให้พวกมึงไปรบกับ ไอซิส เนี่ยที่ ไอซิส กำลังจะเข้ามาในอเมริกาเนี่ยที่มันบอกว่ามันขู่จะอเมริกาเนี่ยถ้ามันวันนี้มันบุกเข้ามาในอเมริกาเนี่ยกูว่าพวกมึงเนี่ยนะหอบเสื่อหอบหมอนวิ่งหนีจุกตูดกลับเมืองไทยหมด อเมริกันหัวควย ความ จงรักภักดีของมึงอยู่ที่ไหน ว่าพวกมึงเนี่ยนะ ทางที่ดีนะ ถ้าอยาก อยากจะได้ประชาธิปไตยไทยๆนะเงี้ยนอยากจะ รักชาติ อยากจะกลับไปกู้ชาติ ที่เมืองไทยนะว่าพวกมึงนะ พับหมอนพับเสื่อ ลงใส่กระเป๋านะแล้วก็กลับไปอยู่บ้านมึงโอเค ไม่ต้องมาอยู่หรอกอเมริกาไม่ต้องไปอยู่ ยู เค กลับไปอยู่เมืองไทยกลับไปอยู่ในกะลาเหมือนเดิมมีเยอะคนเยอะแยะ นะที่เขาอยาก จะอยู่ในประเทศที่มีเสรีภาพ มีคนอีกเยอะแยะเป็นล้านๆที่เขาอยากจะอยู่ในที่ที่มึงอยู่แต่เขาอยู่ไม่ได้ เขาไม่มีโอกาสพวกมึงมีโอกาสแต่มึงไม่เอา คนที่น่าสังเวชที่สุดนะที่บอกให้คนที่น่าสังเวชที่สุดคือคนที่เป็นทาสและไม่รู้ว่าตัวเองเป็นทาสนั่นน่าสังเวชที่สุด นะพวกทาส ที่เขาตะเกียกตะกายอยากจะหลุดพ้น พวกนั้นน่ะ ใครๆก็อยากจะช่วยแต่พวกมึงเนี่ยไม่มีใครอยากจะช่วย กลับไปเถอะกลับไปอยู่ในกะลาเหมือนเดิม เชื่อกู เลย